อยู่ไฮ่อยู่นาครับมื้อนี้ <coughs> หญ้า อันนี้นาเขา นาเขา มาเป็นหมอยาครับ ใส่เมียแบกเป้ครับ ผู้จัดการ เขาหยอดเนาะ นี่หยอดไว้ครับ เห็นบ่ มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว เห็นเป็นแถวจักหน่อยบ่ นี่ก็สิน้อยๆ นี่ มันก็สิประมาณนี้ครับ นี่นาหยอด อันนี้นาข้างเคียงครับ นาหว่านนี่ ตัวนี้นาหว่าน ตัวนี้ว่าทางโน้น ก็เลยเอาไว้ก่อน เป็นไงครับนาหว่านนี่ เห็นว่านาหยอด หญ้ามันสิขึ้น มันบ่ดี หญ้ามันสิขึ้น นี่แหละครับ นาหว่านนี่ เห็นบ่นี่ มันขึ้น มันขึ้นนำอีหยัง เห็นบ่นี่ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ แต่ว่านี่เป็นนาหยอด ต่างกันบ่ครับ หญ้าหลายครับ มาฉีดหญ้า นี่มาฉีดหญ้านาหว่านเนี่ยครับ แต่นาหยอด แม่ว่าบ่ต้องฉีด มันบ่ค่อยมีครับ แต่ว่าผมก็ฉีด ฉีดข้างคันแทเอา อยู่นี่ไม่แล้งครับ อยู่บ้านไม่แล้งครับ น้ำลวดคันแท น้ำลวดคันแทเบิด ปล่อยอย่างเดียวเลยครับ มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว อยู่ไสบ่ตกแน่ อยู่นี่น้ำแบบเหลือเฟือครับ น้ำเหลือเฟือ อันนี้ก็งานเรา งานเรา งานเราไปถึงนู่น นู่นก็งานเรา งานเราหมดเลยนี่ ตรงนี้ งานเรา ฮอดมื้อเขาเอาไปเกี่ยว ปีนี้ย่านได้จ้างคนขับรถเกี่ยวอยู่ปีนี้ ผมไปสั่งคอนโทรลขัว บ่แม่นหยังดอก ผมขับบ่เป็น คอนโทรลขัว นี่ครับ ก็คุณนายกดเลขครับ กดเลขได้บ่คุณนาย
เรียกว่าเจ๊นะวันนี้
หึ
เรียกว่าเจ๊เลยนะ
เรียกเจ๊ครับ กำไร 3,000 เจ๊ กดเลขครับ มาฉีดยาหญ้านำ จะแล้วแล้วครับ อีกประมาณ 2 เป้ก็แล้วแล้ว มาแต่ตี 5 ครึ่ง อ้าว ก็ให้เบิ่งครับ เขาหว่าน กับข้าวหยอด นี่ก็ข้าวหว่านครับนี่ นี่ข้าวหว่านนี่ มาลองแกง อันนี้หว่านหล้าครับ หว่านหล้า หว่านหล้าแฮง หว่านหล้าหมายถึงอะไรครับ หว่านหลังนั่นล่ะ หว่านหลังหมู่ เดี๋ยวขออนุญาตลุยงานต่อครับ